จะบอกว่าอยากจะบันทึกอันเนี้ยไว้เป็น เหมือนอนุสรณ์หรืออะไรสักอย่างเป็นเหมือนความทรงจำที่แบบครั้งหนึ่งที่ไม่คาดคิดว่าตัวเองจะเป็นโควิดที่ไม่คิดว่าตัวเองจะติดโควิดก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้นะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะก็มาเจอแบบหน้าสดแบบนี้นะคะก็ช่วงนี้อาจจะหน้าแย่นิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกลับไปปรับปรุงนะคะพอจบเนี่ยตอนนี้หายแล้วเดี๋ยวจะไปบำรุงหนังหน้าแล้วก็จะมาเล่าว่าตอนแรกที่เป็นเลยนะครั้งแรกเลยนะที่รู้ก็คือ รู้สึกเจ็บคอก่อนหน้านี้นะรู้สึกเจ็บคอประมาณ 2-3 วันใช่ป่ะแล้วเหมือนเราก็แบบเอ้ยอยากลองตรวจนึกว่าพูดมากอะไรอย่างเงี้ยพอพูดมากแล้วแบบอุ๊ยเจ็บคอก็เลยอ่ะ ไหนๆผ่านประมาณ 2-3 วันมั้งก็ทำในระหว่างนั้นก็ทำงานนะไม่ได้ไม่ทำงานก็ทำงานก็รู้สึกแบบ ลองตรวจดิเพราะว่าสัปดาห์นี้ไม่ได้ตรวจเลยตั้งแต่กลับมาจากที่ว่าไปอบรมไปสัมมนาของนุ่มนะ แล้วแบบ ก็วันนั้นก็ตรวจวันพฤหัสจำได้เลย วันพุธหรือวันพฤหัสวันพุธสิพูดผิดตรวจวันพุธปุ๊บ เท่านั้นแหละจ้าขึ้น2ขีดจ้าแม่ <laughs> ขึ้น2ขีดเลยจ้าก็เลย รีบบอกกับพี่ๆที่ทำงานแบบว่าเฮ้ยขึ้น2ขีดเราก็ตกใจใจหายแวบแบบไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะแบบติดเลยทุกคนไม่เคยจริงๆ เพราะว่าคิดว่าตัวเองแบบป้องกันดีมากๆแล้วนะแต่ว่าก็อย่างว่าเนาะในที่ว่าป้องกันดีก็คือมันก็มีอ่ะจนได้อะเนาะก็เลยสุดท้ายก็เลย นั่นแหละแต่ว่าเผอิญว่าหัวหน้าแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานเขารู้แบบเขาเข้าใจก็อ่ะไปเลยรีบไปเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ตรงแถวเซ็นทรัลเวสเกตนะก็ อันนี้ก็ที่เขาแนะนำมานั่นแหละก็โอ้โหคนเยอะมาก คือทีแรกอะเราอะเขาบอกว่าถ้าคุณตรวจโควิด เป็นขึ้น2ขีดแล้วอะนะ ก็สามารถไปได้เลยไปรับยาอะไรเลยแต่เราก็แบบเอ้ยลองดิเอาแบบชัวร์ๆดินั่งรอก็ให้เขาแยงจมูกนะแต่ก็รอสักพักใหญ่ๆอยู่นะทำเอกสารกรอกนั่นนู่นนี่นี่อะไรเงี้ยโอ้โหแบบ แต่ก็ไม่รู้นะว่าติดตัวไหนนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็น MRR อะไรนะอะไรอะใช่ป่ะจำชื่อไม่ได้ไอตัวแบบเนี้ย เราไม่ได้อันนี้เราเป็น ATK ปกติ ก็ปุ๊บปรากฏติดจ้าก็ตามนี้เลยวันนั้นปุ๊บ ก็เดินไปรับยาซึ่งก็ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตามข่าวใช่ป่ะแล้วก็มาดูย้อนหลังแบบในระหว่างนั่งรอนะ ก็นั่งรอก็ดูไปอ๋อเขาเป็นเรียกว่าเจอแจกจบเจอแจกจบก็คือ เจอปุ๊บเอายาไปเลยจ้าแล้วก็จบแค่นั้นแต่ว่ายามีแค่นี้ทุกคน4ตัวนี้แล้วมันก็แบบ ไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> จะพูดอยากได้ยาที่มันฆ่าเชื้อแต่มันไม่ฆ่าเชื้อก็เหมือนอย่างว่าเนาะตามอาการเนาะ แล้วทีนี้ก็อ่ะก็จบไป แล้วก็ดูแลแต่ระหว่างที่รอหมอนะอันนี้จะเล่าว่าระหว่างที่รอหมอให้ยาก็คือมันก็ต้องมีทำประวัติอะไรใช่ป่ะในระหว่างนั้นอ่ะ คือรู้สึกว่าเริ่มปวดหัวแหละ เริ่มปวดหัวนิดๆแหละแต่คือระหว่างนั้นอ่ะก็ปวดหัวตึบๆแล้วแหละระหว่างที่มาโรงพยาบาลเนาะ ก็ขับรถมาปุ๊บๆก็ปวดหัวแม่คือแม่เขาก็เป็นห่วงเราก็โทรมาเราก็เลยบอกอ๋อรู้สึกปวดหัวนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเครียด ปรากฏว่า มันไม่ใช่เว้ย มันไม่ใช่ก็คือ คิดว่าเริ่มแรกอาจจะอันนี้ไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงแต่คิดว่าเริ่มจะไข้ขึ้น ขอกินข้าวไปด้วยพูดไปด้วยได้ปะ แบบว่า มันก็เหมือนเริ่มไข้ขึ้นเว้ยแล้วก็เหมือนแบบ เริ่มปวดหัวและเริ่มไม่ไหวและระหว่างรอหมอเรียกอ่ะก็นั่งหลับไว้แบบหลับกอดคากระเป๋าเลย ไม่รู้เอากระเป๋าลงไปทำไมก็ไม่รู้นะกระเป๋าแบบกระเป๋าโน้ตบุ๊กอะนะจริงๆไม่ต้องเอาลงไปก็ได้เว้ย <laughs> แต่เราก็ลงไปเว้ยแบบก็นอนเอาหัวแบบพิงแบบ น่าสงสารนะตอนนั้นนะแต่ว่าเขาคงไม่สนใจหรอกเพราะว่าเหมือนมีแต่คนโตๆนะไม่มีเด็กเลย นั่นแหละ ปึ๊บ ก็นอนสักพักใหญ่คือรอสักพักใหญ่ๆเลยไปตอนประมาณ 8 โมง กลับตอนประมาณเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายโมง แล้วระหว่างกลับนะปวดหัวหนักมากเหมือนน่าจะเริ่มไข้ขึ้น อยู่ตั้ง 3-4 วันไม่เป็นไรพอตรวจเจอเท่านั้นแหละ พอตรวจเท่านั้นแหละ ไข้ขึ้นเลย งงมาก งงมากแม่ กลับบ้านปุ๊บขึ้นห้องหลับนอนเลยแบบไม่ไหวไม่ไหวจริง แบบไข้ขึ้น แล้วก็กินยาที่เขาให้อะนะ มันเป็นยาเหมือนยาแก้แพ้อันนี้ไปเสิร์ชมาตอนหลัง ไปเปิดเน็ตหา เส้นจะติดกันไปไหนอ่ะ และทีนี้ใช่ป่ะก็นอนกระสับกระส่ายตัวร้อนรุ่มเพราะว่า รู้สึกว่าไข้ขึ้นจริงๆนะ แต่เราไม่มีที่วัดอุณหภูมิไงก็เลยไม่รู้ว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ ในความแบบว่าไข้ขึ้นอ่ะเราไม่รู้จริงๆว่าตัวเอง ไข้ขึ้นเท่าไหร่ บอกเลยว่าน้ำท่าไม่อาบแน่นอนเพราะณจุดนั้นคือ มันไม่ไหวอ่ะณจุดนั้นคือแบบ นอน นอนแบบไม่เปิดแอร์พัดลมก็ไม่เปิดมั้งหรือไงไม่รู้เปิดพัดลมมั้งไม่ชัวร์จำไม่ได้ แต่คือแบบ นอนแล้วก็คือพลิกไปพลิกมาพลิกมาแล้วก็หลับไปปุ๊บด้วยความแบบอาจจะเป็นด้วยความเพลียด้วยไข้ด้วยอะไรสักอย่างอะเนาะแล้วพอเสร็จแล้วก็ตื่น มาประมาณตีสาม แบบเหมือนให้เหมือนมันเหงื่อออกด้วยแหละแล้วก็ร้อนร่างกายมันร้อนใช่ป่ะเหงื่อออกแล้วก็เลยแบบตอนนั้นก็ไม่รู้ไม่ได้คิดอะไรคือคิดจะว่าไม่คิดมันก็บอกไม่ถูกว่ะคือณจุดนั้นมันก็ไม่รู้เนาะเราก็ไปอาบน้ำเว้ยเหมือนแบบ เราก็คิดในใจเนาะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แปรงฟัน <laughs> ก็เลยลุกไปแปรงฟันเว้ยได้ทำอะไรแล้วก็กลับมานอนใหม่เพราะเหมือนโรคจิตไงถ้าไม่ได้แปรงฟันก่อนนอนแล้วมันแบบไงไม่รู้แต่ณจุดนั้นก็คือนอนนะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆไข้ขึ้นหนักมาก เป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกคือนานๆทีนุ่มจะเป็นไข้ใช่ป่ะนานๆทีนุ่มจะเป็นหวัดแล้วพอเป็นทีอ่ะมันก็แบบหนักอย่างนี้เลยอ่ะเพราะทุกทีจะแบบแข็งแรงมากไม่ค่อยเป็นไข้ไม่ค่อยเป็นหวัดแบบ น้อยมากที่จะเป็นหวัดเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย เป็นทีแม่งเหนื่อยเลยว่ะกู <laughs> แล้วทีนี้ พอวันที่สองใช่ป่ะ ก็ยังมีไข้แต่มันก็เริ่มเบาแล้วก็ปวดหัวนั่นแหละนะจุดพอตื่นมาช่วงตีสามใช่ไหมก็หลับไปก็หลับสักพักนึงแล้วก็ตื่นมาใหม่ กี่โมงไม่รู้ไม่ได้ดูนาฬิกา แต่ยังมีความแบบมึนๆหัวอยู่ แล้วก็เอ้ยไม่ไหวว่าต้องอาบน้ำอ่ะ เหมือนรู้สึกว่าต้องอาบน้ำแล้วก็เลยลุกไปอาบน้ำ แล้ว ในระหว่างนั้นอะคือเหมือนร่างกายเราอะมันแบบวูบวาบอยู่ใช่ป่ะในความเป็นไข้เนาะ <laughs> อธิบายไม่ถูกว่ะแต่ว่าพอไปโดนน้ำอะ คือมันเหมือนมันแบบร้อนๆแบบโอ๊ยหนาวจังเลยอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนมันหนาวอะมันเหมือนมันหนาวแต่เราก็จะแบบ อึ๊บอย่างเงี้ยเหมือนแบบเอ้ยเอาว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ฟืบวิ่งอาบน้ำเอามือถูๆๆรีบออก เพราะว่าเหมือนร่างกายคือในจุดที่ว่าอันเนี้ยสมองมันก็ยังคิดนะว่าแบบเอ้ยเหงื่อออกไม่ไหวแล้วร้อนเหนียวตัวอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า ร่างกายอีกอันหนึ่งอะมันเหมือนแบบเอ้ยเป็นไข้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็เลยยังมารู้สึกแปลกๆอยู่ แต่ก็อาบน้ำนะไม่อาบไม่ใช่ไม่อาบก็อาบแล้วทีนี้ ก็นอนใหม่ รอบที่สองนอนใหม่ แล้วก็กินยาอะไรอย่างที่เขาให้ทำมาแหละแต่ว่าเหมือนรอบนี้เราก็แบบเหมือนไข้มันลดลง นั่นแหละก็เหมือนมันลดลงแล้ว วันที่สองก็เริ่มแบบไอ้นี่แล้วนะเริ่มจะขยับตัวไม่นอนซมแล้วนะแล้วพอวันที่สาม นี่ รู้สึกว่า ไม่มีไข้แล้วรู้สึกว่าปกติละแต่ยังมีความแบบนิดๆนิดๆหมายถึงว่า อันนี้นะเหมือนแบบร่างกายแปลกๆอ่ะ ยังเหมือนมีความมึนๆไข้อยู่เนาะแต่ว่าไม่ได้ปวดหัวไม่ได้อะไรแล้ว แล้วตอนนั้นก็กักตัวใช่ป่ะก็นอนอยู่ที่ห้องดูหนังทั้งวันเลยทุกคน ดูหนังจนตาแฉะเลยอะคือแบบว่า แม่เขาเอาของกินมาให้ไงโชคดีที่แบบ มีแม่น่ารักเอาของกินมาให้ตลอดเลย แล้วก็ดูหนังย้ำว่าดูหนังทั้งวัน ทั้งคืน แต่ก็ไม่ถึงประมาณอะ คืนแรกอะที่ดูหนังก็คือวันที่3ใช่ป่ะ แล้วแบบ ประมาณวันที่2ประมาณวันที่2หรือวันที่3จำไม่ได้นะก็ดูหนัง แบบจนดึกดื่นค่ำคืนแล้วก็นอนเพราะมันเริ่มเพลีย แต่จริงๆบอกก่อนนะไม่ดีนะทุกคนควรจะพักผ่อนนะคะแต่ว่าณตอนนั้นเราเหมือนเราก็แบบเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแบบ ได้พักเว้ยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราทำงานมาหนักมากจนแบบ เราต้องไอ้นี่แล้วว่ะอะไรเงี้ยเราต้องแบบพักแบบนี้แล้วสักทีแล้วอ่ะ แล้วก็พอวันที่4วันที่5ก็เหมือนปกติแหละแต่ว่าเสียงเปลี่ยน4 5 6เนี่ยประมาณเนี้ยประมาณวันที่4เนี่ยตั้งแต่4 5 6ไปตั้งแต่ไปเนี่ย รู้สึกว่าเสียงเปลี่ยน เป็นเสียงแบบเป็นหวัดอะเนาะ ก็น่าจะเป็นปฏิกิริยาหนึ่งเพราะว่าจากที่สังเกตหลายๆคนเขาเป็นนะทุกคนเสียงจะเปลี่ยนแบบคนเป็นหวัดเลย แล้วก็ ส่วนเรื่องมีไข้อะไรอย่างเงี้ยปกติไม่มีอะไรเลย แล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่ในห้อง แล้วก็มีขยับตัวบ้างอะไรบ้างน้ำหนักลดลงนะเว้ยเห็นงี้น้ำหนักลดแต่ตอนนี้น่าจะขึ้นแล้วกินเยอะแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ 3-4 วันแรกอะให้5วันแรกนะคือกินข้าวไม่ไหวนึกออกแล้วกินข้าวแบบ กินแบบข้าวเท่าแมวดมอะแบบเหมือนมันไม่ไหวเว้ยเหมือนกินอะไรไม่ลงนึกออกแล้วกินอะไรไม่ลงแล้วก็เหมือน มันไม่อยากกินข้าวอะสมมติแม่ให้ข้าวเช้ามา แม่ให้ตอนแรกๆแม่ให้เป็นข้าวถุงมาเว้ยไม่รู้มีรูปป่ะเดี๋ยวขึ้นให้ดูถ้ามี แล้วก็แบ่งครึ่งเช้าใช่ป่ะครึ่งเช้าปุ๊บก็เหลือกลางมันก็เหลือใช่ป่ะแล้วก็เอามากินใหม่กลางวันอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ยแล้วบางทีก็มีก็ไปเอามากินเย็นเงี้ยซึ่งแม่เขาก็จะมีแบบว่าเอามาให้เพิ่มเอามาให้เพิ่มเงี้ยโอ้โหกิน ไม่ไหว แล้วพอวันที่ประมาณวันที่5ที่6อ่ะเหมือนแบบร่างกายมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหมมีแค่เสียงแหละที่เปลี่ยนก็เลย แม่เขาก็เอาของกินนู่นเนี่ยเราก็เลยเริ่ม request อยากกินไอ้นู่นอยากกินไอ้นี่บ้างอะไรอยากกินเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้กินได้หรือเปล่าจริงๆอะนะแต่นี่ก็กินนะแบบกินน้ำแข็งใส มันไม่เชิงน้ำแข็งเขาเรียกอะไร ไอ้น่ะสลิมอะไรเขาเรียกอะไรนะจำไม่ได้แล้วอะลอดช่อง กินลอดช่องแล้วแบบ ใส่น้ำแข็งอะไรเงี้ยน้ำแดงใส่น้ำแข็งอะไรเงี้ยแบบเริ่มแบบแม่เขาก็เริ่มให้เย็นๆมาซึ่งมันโหยนะเว้ยนะตอนนั้นเหมือนแบบว่า ไม่ได้กินมาอะไรแบบแล้วแม่จะบอกว่า <laughs> แรกๆแม่ให้แต่ของเผ็ดๆมาทั้งนั้นเลยเว้ย <laughs> คืองงมากเลยแบบ นี่ก็เลยถามว่า ทำไมถึงให้แต่ของเผ็ดเขาก็เลยว่าอ๋อ คิดว่ามันจะไล่หวัดก็เลยแบบ อ่ะเขาอุตส่าห์มีน้ำใจเนาะให้มาเราแบบ เราก็ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะแต่ก็กินเข้าไปแต่แบบณจุดนั้นคือแบบวันแรกอะเจ็บคออะ วันที่1วันที่2อะเนาะที่ว่ามันเจ็บคอเนาะ เจ็บคอเลยนะให้กินของเผ็ดอีกโอ้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วช่วงนั้นนะเหมือนรู้สึกจะไปกัดลิ้นตัวเองก่อนหน้านั้นนะ2-3 วันก่อนที่จะรู้ตรวจโควิดนะกัดลิ้นแล้วมันแบบความกัดลิ้นนะทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันเจ็บไม่หายมันสักพักนึงถึงจะหายใช่ป่ะ แล้วกินของเผ็ดแล้วแบบ โอ้ยเผ็ดโว้ย <laughs> แล้วพอวันถัดมาวันที่7ก็คือตั้งแต่วันที่5 6 7เนี่ยไปแล้วเนี่ยคือทุกอย่างไม่มีอะไรทุกอย่างปกติทุกแบบ ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็เริ่มเสียงหายเนี่ยอันเนี้ยนะคิดว่าเริ่มหายเสียงแบบเนี้ยนะก็น่าจะตั้งแต่วันที่7วันที่7วันนี้วันที่9วันนี้วันที่9พรุ่งนี้วันที่10พรุ่งวันนี้วันเสาร์ ก็จะเป็นวันที่9ใช่ไหมตั้งแต่7 8 9เนี่ย ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่สิวันนี้วันที่10ป่ะไม่แน่ใจนะไม่ชัวร์แต่ว่า ก็คืออีก3วันให้หลังเนี่ยจนถึงวันเนี้ยเสียงก็แบบเริ่มเข้าที่เป็นปกติอย่างเงี้ย ซึ่งวันแรกที่ว่ารู้สึกเสียงมันจะแบบขึ้นจมูกเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว <laughs> ไม่ได้อัดเสียงไว้อะทุกคนบอกไม่ถูกอะแต่รอบเนี้ยก็คือแบบดีขึ้นใช่ป่ะจนวันนี้เราก็เลยเหมือนแบบ งั้นก็ทำคลิปอัดละกันซึ่งปากซีดมากเลยทุกคนอย่าถือสานะหน้าแบบหน้าคือหน้าแย่มากอะพูดเลยตอนเนี้ยแต่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าไม่ได้อยู่บ้าน70วันอะ10วันเลยแบบ ไม่ได้บำรุงหนังหน้าไม่มีอะไรบำรุงเลย ก็ทาครีมนะไม่ใช่ไม่ทาก็ทาแต่ว่า และทีนี้ จนสุดท้ายก็มาวันนี้นั่นเองทุกคนจนมาวันนี้ที่แบบ คิดว่าพร้อมที่จะออกไปเฉิดฉายโลกภายนอกได้แล้วพรุ่งนี้อาจจะออกแล้ว พรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ก็คือตรวจแล้วล่าสุดคือวันนี้นะตรวจแล้ว ไม่มีเชื้อ คือตรวจตั้งแต่ วันที่6ตรวจวันศุกร์ถ้าจำไม่ผิดนะจะตรวจวันศุกร์ เอ้ยไม่ใช่ตรวจวันศุกร์ตรวจวันอะไรอะ ตรวจวันพฤหัสมั้งพฤหัสหรือศุกร์วะลืม นั่นแหละแล้วมันเหลือมันมีขีดเดียวเดี๋ยวเสิร์ชให้ดูแล้วกันตรวจวันเนี้ย แล้วก็ ตรวจวันนี้อีกทีหนึ่งก็คือขีดมันไม่ขึ้นแหละมันก็หายแหละก็ดีใจเนาะว่าจะได้กลับมาใช้ชีวิต โลกภายนอกสักทีจากที่แบบมองกระจกทุกวันทุกวี่ทุกวี่ทุกวันนะคะ ก็หวังว่า จะเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนแบบได้รู้ว่าก่อนเป็นโควิดกับระหว่างเป็นอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงแต่ว่าทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะซึ่งนุ่มก็ไม่รู้ว่าแต่ละเพื่อนเพื่อนเพื่อนแต่ละคนแบบอาการมันจะเป็นยังไงนะแต่ของนุ่มก็เป็นประมาณนี้อาจจะพูดวกไปวนมางงๆหรืออะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะโอเคงั้นก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ ถ้าใครเป็นโควิดแล้วก็มาเจอคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวมันก็หายแต่ว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะมันไอที่ว่าลองโควิดหรืออะไรเงี้ยเราอันนี้พูดตรงๆว่าไม่รู้จริงๆว่าเป็นยังไงนะแต่เขาก็ว่ามีผลข้างเคียงซึ่งนุ่มก็ยังไม่เจอแต่ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นอ่ะเป็นเรื่องเหนื่อยง่ายน่ะจริงหรือเปล่าอ่ะนะก็คือยังไม่แน่ใจนะแต่ก็เหมือนแบบรู้สึกว่าอาจจะใช่นะตอนนี้นะรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนจะเป็นแต่ว่าเหมือนแค่ขยับตัวนี้นิดหน่อยมันเริ่มเหนื่อยแต่แบบไม่รู้อันนี้บอกก่อนไม่รู้นะก็ เอาเป็นว่า ก็ขอให้ทุกคนแบบรักษาสุขภาพแล้วกันเนาะถ้าใครเป็นก็ขอให้หายเร็วๆนะคะแต่คิดว่าประมาณ10วันอะที่เขาคำนวณแล้ว <laughs> มันหายประมาณวันที่7อะที่แบบตรวจแล้วขีดมันจะเหลือขีดเดียวนะส่วนใหญ่นะเท่าที่แบบฟังเขามาแล้วเราก็เป็นเองด้วยนะ อาทิตย์หนึ่งอะ แล้วก็ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะลืมก็เป็นว่าถ้าใครยังไม่เป็นก็รักษาตัวเองให้ดีๆแบบว่าเขาเรียกอะไรดูแลตัวเองดีๆเนาะแบบว่าก็ไม่อยากให้เป็นแหละไม่รู้ว่าผลข้างเคียงอนาคตเป็นไงแต่ว่าถ้าคนที่เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเป็นก็คือเป็นก็รักษากันไปแต่ว่า จะพูดว่าไงอ่ะไม่อยากให้เป็นที่แบบร้ายแรงอ่ะถ้าเป็นแบบอย่างนุ่มเงี้ยที่แบบสามารถหายได้อะไรได้อย่างเงี้ยก็คือโชคดีไปเนาะ คลิปสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะก็ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อาจจะ ไม่รู้นะก็สักพักนึงแหละเพราะนุ่มก็ยังไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรแปลกๆมาลงโอเคสำหรับวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ